บัดนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ข้าพเจ้า สุพัฒนา สุรินตา กร ก๊อตโตะ สี่สองหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ <coughs> Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. <coughs> Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ.
เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัปปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเถวะยถาติทันเทเอกังวินาตะทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุทะสัทถัง วินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกฐานจุปะลัพพนียัง เกสันจิสุถุวิธิตังคุณากายะตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนาสิสุทธปสาททานัง ปุญญาธิกานามาสมุตตมะ ปุณณภูมัง ทุกขาปมุจนะมุขะสรนังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปุชเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปนิสยถัง สัมมากิเลสมะ โสทะนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนะมัสสมานา ปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนะจิตา ตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ โยเจทะธัมมวินยัมหิปะมาณภูโต โลกุตราพิสมโย นิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะจยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร โยจักขุมาโมหมลาปกโถ สามังว่าพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะสปาสา วินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินยานิโกธัมมทรสธารี สาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนา สุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตา สันติสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตธัมมัง วิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสามสีลาทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยสะสาธุกังนะโดนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปปะภาเวนะวิคาชันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา